สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวโอเล Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวเสนอขายหนึ่งผู้เล่นตัวหลักให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ มีรายงานข่าวมาว่าคริสตัลพาเลซพร้อมปล่อยมาร์ค เกฮี กองหลังตัวหลักไปร่วมทีมกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากได้รับข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์เป็นที่เชื่อกันว่าเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังในเดือนมกราคม หลังจากฤดูกาลนี้เจอปัญหากับแนวรับ และเกฮีก็คือหนึ่งในเป้าหมายของเขา ซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนจะได้ข่าวดีเพราะทางคริสตัลพาเลซพร้อมที่จะขายเกฮีให้กับปีศาจแดงให้ค่าตัวสถิติสโมสร 60 ล้านปอนด์สำหรับเกฮีวัย 23 ปีย้ายมาจากเชลซี มาอยู่กับคริสตัลพาเลซเมื่อปี 2021 ด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์และกลายเป็นแนวรับตัวหลักมาโดยตลอดฤดูกาลนี้ เขาลงเล่นให้กับคริสตัลพาเลซไปแล้ว 8 จาก 9 นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคริสตัลพาเลซนะครับพร้อมที่จะปล่อยตัวมาร์ค เกฮีด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและคาดกันว่าจะมีข่าวดีในเดือนมกราคมปีหน้านะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบข่าวสารนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ